น่าจะพอมีฐานะประมาณหนึ่งนะไม่น่าจะมาเอาเปรียบกันกับนักศึกษานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขากำลังศึกษานะล่าสุดก็มีงัดกับพี่หนุ่มน่าจะโดนแหละนะครับชุดใหญ่นะครับผมคือมันเป็นเรื่องที่ผิดเห็นชัดเจนของคนประเภทนี้นะต้องบอกเลยพระราหูไม่ชอบนะครับพระราหูเป็นเทพใช้จ่ายเทพสุรุ่ยสุร่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเกิดมังกรเกิดเมษเนี่ยสมมติทำนายไปว่าเงินจะรั่วหรือว่าอสูรเรียกทรัพย์คือได้ทรัพย์จากอสูรเนี่ยไม่ต้องไปกักนะใช้ไปเดี๋ยวมันจะหมุนมาให้ใหม่ใช้ไปเดี๋ยวมันจะหมุนมาให้ใหม่ถ้าไม่ใช้มันก็จะไม่ให้อย่าไปเครียดนะบางทีผมพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสเข้ามรณะมันมองในแง่ดีว่าเออเว้ยกูก็มีให้ใช้อาจจะเหนื่อยหน่อยก็เดี๋ยวพักเป็นช่วงๆค่อยๆแก้กันไปนะครับบางคนเนี่ยทายลัคนาทายราศีไปเช่นคนเกิดสิงห์คนเกิดกันมีเกณฑ์โดนหลอกเรื่องความรักหรือว่ามีเกณฑ์โดนโกงเนี่ยก็ไปวิตกกังวลไม่ต้องกังวลนะครับเราจะได้เกิดความระมัดระวังพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยอดีตนะถึงได้มีการตรวจชะตาโดยมีโหรข้างกายอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าบางทีมั่นใจเกินไปเชื่อตัวเองมากเกินไปก็วิบัติชิบหายบางทีไปเชื่อหมอดูมากเกินไปงมงายมากเกินไปก็วิบัติชิบหายเพราะฉะนั้น balance ชีวิตตัวเองให้อยู่ตรงกลางให้ได้โหรก็เหมือนที่ปรึกษาท่านหนึ่งฟังคำปรึกษาไปแล้วคุณจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่ชีวิตของคุณอะไรอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
นะครับการทำคดีก็อย่าไปหลงเชื่อทนายหลงเชื่ออะไรมากนักเพราะว่าเนี่ยครับพอแพ้เสร็จก็โดนฟ้องกลับหาว่าฟ้องเท็จหาว่าลูกความผมไปร่วมกรรโชกซึ่งมันไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นการจะฟ้องร้องอะไรใครต่างๆต้องมีพยานหลักฐานนะตำรวจลาดกระบังเนี่ยเขาจับกุมแล้วเขามีคลิปวิดีโอมีอะไรหมด มันไม่มีการข่มขู่คุกคามอะไรเลยการรับสารภาพก็เขียนข้อความอันนี้ก็คดีดัง นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับออกออกโหนกระแสทั้งสองรอบ นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าการดำเนินคดีในศาลพี่น้องประชาชนมีคดีความเนี่ยการจะฟ้องจะร้องอะไรต้องหาพยานหลักฐานนะครับ วันก่อน ลูกความมาปรึกษาเขาเขาบอกว่าเนี่ยเขาให้คนเช่า ที่ดิน เพื่อปลูกอ้อยที่อำเภอเสริงสางจังหวัดโคราช วันดีคืนดีสัญญาเช่าหมดแล้วไอ้ผู้เช่าไม่ยอมออกเป็นญาติกับสธ นะครับแล้วก็โทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะมีส่งคนไปเผา ไอ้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 ต้นอ้อย ที่เหลืออยู่ นะตออ้อยอะไรเนี่ยนะฮะ นะครับหลังจากนั้นปรากฏว่าไฟไหม้เขาจะไปแจ้งความจะไปฟ้องอะไรผมก็เลยบอกว่าคุณก็ต้องไปหาพยานหลักฐานนะว่าคนที่คุณจะไปไปแจ้งความเนี่ยเขาเป็นคนเผาถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็แจ้งความว่าสงสัยคนนั้นคนนี้อะไรก็ว่าไปเพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ย นะครับ เขาเป็นคนโทรศัพท์มาบอกว่าเขาจะเผา นะครับอย่างเงี้ยคุณไปแจ้งความแบบนี้คุณก็จะไม่ติดคุกก็แจ้งความว่าสงสัยในคนนี้เพราะก่อนหน้านี้เป็นคนส่งไลน์มาบอกว่าจะไปเผา แต่ส่วนหลังจากนั้นใครเป็นคนเผาเราไม่ทราบเพราะเราไม่มีพยานหลักฐานถ้าเราไปบอกว่าเขาเป็นคนเผา แต่เขาไม่ได้เผาขึ้นมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแจ้งความเท็จอันนี้ก็ฝากไว้ เวลาไปแจ้งความก็บอกว่าเนี่ยเออสงสัยในคนเนี้ยเพราะก่อนจะเผาเนี่ยมันเขาส่งไลน์มาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเผา นะครับ เออนะครับเออเข้าใจนะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับอืม นะนะฮะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ อืม นะครับอันนี้ก็ ใครมาทำอะไรที่หน้าบ้านก็ไม่รู้นะ นะครับอืมเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บเดียวนะ อืม ช่างมาแล้วให้ขึ้นมาทำประตูได้เลยนะครับไม่ต้องรอผมไลฟ์สดอยู่ นะครับ อืม แม่ แม่ ไม่ช่างมาก็มาทำประตูนะ นะครับมาเปลี่ยนกุญจงกุญแจที่บ้านนะครับครับไม่มีอะไรครับอืม ช่างทำประตูได้เลย ครับเอาละครับเอาว่ากันไปนะ มีเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจก็คือเรื่อง เจ้าของหอพักที่รังสิต เจ้าของหอพักที่รังสิตนะครับมีข่าวใหญ่นะครับว่ามีการ นะครับเอารัดเอาเปรียบ นักศึกษาที่ไปเช่าห้อง มีการเรียกเก็บเงินมีการยึดทรัพย์สินมีการหน่วงเหนี่ยวกับขันกันโชคอะไรต่างๆข่มขู่สัญญาไม่เป็นธรรมนะครับเรื่องนี้ก็ เป็นข่าวดังอยู่หลายวันอยู่โหนกระแสก็เล่นอยู่นะครับก็ฝากนะฮะ ฝากทางโรงพักท้องที่สภ.รังสิตแล้วก็สคบนะฮะ นะครับช่วยดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าทำเป็นคอนเทนต์กันแล้วก็เงียบๆหายไป ก็ดูนะครับว่าหอนี้จะสามารถอยู่ได้ไหมเห็นก็บอกมีเรื่องมีราวมาเป็นเวลานาน นะครับ มีเรื่องมีราวมาเป็นเวลานานแล้ว นะครับนะผ่านมานานแล้วนะครับนะก็ยังไม่สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ นะครับเพราะว่า เขาเป็นคนมีเส้นใหญ่หรือเปล่าสามีเจ้าของหอเป็นตำรวจหรือเปล่า นะครับ ลูกเขยเป็นตำรวจหรือไม่อย่างไร นะครับ นะ นะฮะก็ดูกันต่อไปนะครับใครมานะครับ อ่ะนี่ทำเลย ทำทำเลยผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่ ครับนะคนช่างมาทำประตูนะ นะครับนะเอ่อเออ เอ่อนะครับอืม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะ นะครับนะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสกบจะมีน้ำยามีปัญญาในการที่จะจัดการกับ เจ้าของหอพัก ได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ตำรวจท้องที่จะดำเนินคดีกับ นะเจ้าของหอได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่า มีผู้เสียหายมีผู้ร้องเรียนจำนวนมาก มีผู้เสียหายมีผู้ร้องเรียนจำนวนมาก นะครับ นะมีผู้เสียหายเยอะแยะมากมายต่างๆก็ต้องดูนะครับว่าทั้งตำรวจทั้งสคบ จะมีปัญญาดำเนินการกับเจ้าของหอพักที่รังสิตได้หรือไม่ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ นะ เออนะครับ อืม ก็เรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจของประชาชนพี่น้องประชาชนคิดว่าเขาจะ เอ่อจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไปนะครับก็ต้องติดตามนะฮะ นะครับทาง รายการโหนกระแสไม่ไม่เฉยๆไม่ต้องละออกออกไปเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่อยู่ช่างมันไปไม่ต้องมาพูดอะไรตรงนี้ นะครับอืมนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของคุณทรายสก๊อตนะครับที่แฉเกี่ยวกับเรื่อง การทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็การเอารัดเอาเปรียบเอ่ออะไรต่างๆนะครับทางภาคใต้นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเรื่องคุณทรายสก๊อตนะ นะครับนะเรื่องการใช้แรงงานเด็กมอแกนอะไรต่างๆนะครับที่ไม่เป็นธรรม นะครับ นะนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คุณทรายสก๊อตแฉออกมานะครับเพราะว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยประชาชนเขาอยากรู้ว่า ว่ามีการใช้แรงงานเด็กบนเกาะสุรินทร์ นะครับนะหรือไม่อย่างไรนะครับอุทยานโต้ทรายสก๊อตทุกประเด็นไม่เป็นความจริง นะครับนะเออนะฮะ ยันไม่มีการใช้แรงงานเด็ก บนเกาะสุรินทร์แต่เป็นการติดตามผู้ปกครองมาระบุการให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนอาจเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายก็ดีครับโต้กันไปโต้กันมาผมอยากให้ทรายสก๊อตเนี่ย แฉเรื่องพวกนี้ออกมา ส่วนตัวถ้าถามผมเนี่ยผมเชื่อทรายสก๊อต นะครับมากกว่า เชื่อเจ้าหน้าที่อุทยาน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะทรายสก๊อตเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเขาเป็นลูกเศรษฐีที่ เป็นอาสาสมัครจิตอาสาเนี่ย นะครับเอ่อเข้าไปช่วยสังคมนะฮะ นะครับนะนะครับเนี่ยทางอุทยานเนี่ยดูจากไทยรัฐเนี่ยทำมองบอกว่าเอ่อการที่ทรายสก๊อตแฉเนี่ยอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายก็ก็ถ้าถ้าคิดว่าผิดกฎหมายก็ดำเนินคดีเลยนะครับ ดำเนินคดีทรายสก๊อตเลยเขาจะไปสู้กันในศาล นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่าที่น่าสนใจนะ นะแต่สังคมก็ส่วนใหญ่จะเชื่อทรายสก๊อตนะ นะครับอืมนะฮะแฉเยอะๆครับ นะแล้วถ้าเกิดว่าอธิบดีไม่ดีจริงก็ ควรจะพ้นหน้าที่ไปถ้าเกิดว่าปล่อยปละละละเลยนะนะครับก็ก็ไม่ควรนะฮะเราเป็นอธิบดีเราก็มีหน้าที่ต้อง เอ่อเขาเรียกอะไร นะครับมีหน้าที่ต้องทำความจริงให้ปรากฏมีหน้าที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติไม่ปล่อยให้มีการทำผิดกฎหมายก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป